สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาขายันแม่ เตียนเพิ่นเอาขายันแม่พุ่นเอาให้เพิ่นยับเข้ามา ขยับเข้ามาหน่อยลูกกล้องไม่เห็นเพิ่นเอาขายันแม่ไว้ขยับเข้ามาหน่อยกล้องไม่เห็น อากาศร้อนเบิ่งนอนเซา อ่าตากพัดลม ของเล่น ของเล่นเยอะแยะ บ่เล่นเนี่ยอันนี้ก็เป็ดเอกเอก เป็ดเอกเอก เป็ดเอกเอกก็มีนี่ก็ก็ไม่เล่นเนี่ยลูกไปอะไรล่ะนะ ไปหาอะไรก็หนูก็ไม่เล่นจริงๆเนี่ยมันมีมีมีเป็ดมีของเล่นแล้วก็มีไก่โอกไก่โอกก็มีเนี่ย อืมไก่โอกก็มีแต่ไม่เล่นเนี่ย นี่ไก่โอกโอกเนี่ยก็มีเนี่ย <laughs> ถ้ามีตังก็ไม่เล่นเนี่ย <laughs> ซื้อไม่เล่นว่ามันสิเล่นเป็น เล่นบ่เป็น นะ เป็ดเอ็กเอ็กก็มีนี่ นี่ เป็ดน้อยเอ็กเอ็กเนี่ย นี่ นี่แล้วพี่ลูกตาลไปไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย พี่ลูกตาลก็ไปนอนอยู่ใต้โต๊ะนะ ตัวเล็กก็มีนะเป็ดเอ็กเอ็กเนี่ย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไก่อกอกไหม ไก่อกอกแล้วก็มีหนู นี่ นี่หนูก็มีนี่ หนูก็มีเสียงนี่ มันก็ไม่เล่น อ่า ไม่เล่น ซื้อมาให้อยากให้เล่นก็บ่เล่น ของ เล่นเต็มตะกร้าอยู่ ของเล่นหลายอยู่เดี๋ยวเล่นบ่เป็น นี่หนูก็มีนี่มีแต่แนวเสียงดังอกอกอีกเอกทั้งนั้นนี่ บ่เล่นพี่น้องเอ้ย อยากให้เพิ่นเล่นนั่นแหละซื้อมาน่ะ อืม อยากให้เพิ่นเล่นแต่เพิ่นเล่นบ่เป็น เล่นบ่เป็นนะแม่เล่นบ่เป็น อากาศร้อนพี่น้องอากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากค่ะ อากาศร้อนมากเลย จะเป็นหน้าใด ช่วงนี้ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ร้อน มีทุกฤดู มีทุกฤดูค่ะ มีทั้งฝนตก มีทั้ง เออ ฝนตก แดด อืม มื้อนั้นลมว่อยๆว่ามันสิเข้าหน้าหนาว โอ้ยเออเห็นบ่ คันถอดเถนิงคันนอนลงมันเป็นโลดเด้ <laughs> เอ้ยคันนอนลงเนาะมันเป็นโหลดนะนี่คันนอนลงนะ คันนอนแล้วก็ขี้คร้านลุกแล้วเด้ นอนแล้วก็ขี้คร้านลุกแล้วเด้นั่นนั่นนั่นมันกัดเล็บตีนอีกแล้วนี่กัดเล็บตีนอีกแล้วนี่อะน้ำก็พาไปอาบแล้ว เล็บก็ตัดแล้ว ยังกัดคือเก่า หมายุกยิกหมาตุกติกหมาอยู่ซื่อๆบ่เป็น อืมมันต้องมีแนวกัดว่าซั่นก็เลียหูให้เอื้อยไปจั่งซั้นเออมีตังค์น่ะเขาอยู่ซื่อบ่เป็นพี่น้องอืมเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องคะเอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากพี่ลูกตาลอยู่ใต้โต๊ะรีดผ้าคือเก่าขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบายโอ้ยกัดตีนอยู่พุ่น